รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย กวมการวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำฟูเหลืองปรังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้ไม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และวั็ t ี e ั u r a t o r ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆานทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่แอปโกได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมากแอปโกจึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตาเพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะคุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับส,ส,สวัสดีครัค,คุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะนะครับทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไรเออเท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะใช้สายตาเยอะจากการงทงาน มองเพราะว่าด้วยงานที่เราทําอยู่เนี่ยเราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาก็ทํางานตั้งแต่เช้า9ก้าโมงยันสามทุ่มเกือบทุกวันนะคะโอ้โเก้าโมงถึงสามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลยไม่มีค่ะกลัวตกงานไหมฮะกลัว <c oughs> ค่ะกลัว <c oughs> ตกงานก็เลยไม่กล้าน,นะฮะแต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะใช่พักผ่อนน้อยค่ะ ก็เลยทําให้มีในการวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะแล้วท่านในการรักษาอย่างไงฮะก็ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึงสองครั้งนะคะแล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ําตาหยอดยาขยายมาตาค่ะเพื่อตรวจดูพอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมแต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะเริ่มจากเป็นจุดดําๆก่อนเป็นจุดสีดําก่อนแล้วก็มีหยัก่นิดนึง ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีกสองอาทิตย์ตัวอยากย้้มมันก็เริ่มเยอะขึ้นน่ยนะคะแล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษาหมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเองครับก็คือถ้ามีสายฟ้าแป,ป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีแสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่องเป็นผลต่อเนื่องใช่ค,ค่ะก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้ะจะทําให้จอประสาทต,ตาเสือเส่อมมใช่ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทต,ตาเสื่อมจะจะทําให้มีโอกาสตาบอด ยาก็ไม่มีใช่ควิธีรักษาก็ไม่มีใช่ค่ะจะทํำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีกใช่ค่ะแล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วยพอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะตอนนี้ก็มีเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะก็เราก็เลยทดลองใช้เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองใช้ดูใช้ไป5วันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวอยากใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป50%เลยเอลยคะ่ะ5วันเท่านั้นใช่ค่ะ5วันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะใช่ค่ะทำให้หายไปเกือบ50%ใช่ค่ะมันดูเหลือเชื่อนะใช่ค่ะไม่ตกใจเหรฮะ ไม่ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโกอะค่ะแล้วก็<อ>ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค,ค่ะแล้วมีการทดลองแล้วท่านาระธานพิเชษเขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมากจาก5วันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลวันหายไปเลย15วันนะคะ,คะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าแล้วถ้าเราไม่มแล้วตัวอยาก่ก็หายไปหมดเลยอะคะ่ะทั้งๆท,ที่ยังต้องทํางานเหมือนเดิมใช่ค่ะทางานตามปกติ เช้าถึงสามทุ่มเหมือนเดิมใช่ค่ะแต่สายตานี่กลับมาแจ่มใสขึ้นใช่แจ่มใสขึ้นค่ะที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะมั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ข้างเคียงจากยาตัวอื่นมั่นใจค่ะมั่นใจเลย่ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุฒิธารเสื่อมไหมค ก็ตอนตอนที่เป็นนะคะมันมันก็มีหยักย่มันเป็นหยักย่ลอยไปลอยมาในในตาเมื่อสิบสามปีที่แล้วเริ่มเริ่ก็โผล่มาเลยมาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอดี่ป่าเพราะว่าสายตาเราเราต้องใช้ใช่ไหมเราทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตาเป็นนุ้นน้ำในตาเสื่อม มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่ามันไม่มียารักษาคุณหมอก็บอกว่ามันขึ้นเป็นตามอาการให้เราไปดูแลเองก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัยไม่คิดค่ะเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานใช้งานสายตาเพราะว่าดูโทราศัพท์เล่นเล่นเล่นโทราศาพัพท์เยอะด้วย<ก>แล้วก็อนอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม กลัวมากกลัวมากค่ะกังวลเลยไหมกังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปีคุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงไวมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะครับมันก็ยิ่งเพิ่มไม่มีทางออกสําหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะใช่ค่ะคือนอกจากจะพักสายตาก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็หาคำตอบใช่ะหมฮะเพราะว่า ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยช่วงวันช่วงเดินสิงหามันมันมีมันมีปัญหามากขึ้นอยากย่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบสิบสิบกจุดทั้งสองข้างครับแล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นค่ะเพราะว่าที่ในการรักษาก็ ไม่มีไม่มีค่ะแลวช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมากแล้วฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยนะถีมากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาครับค่ะทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ไอตัวที่มันเป็นอยากย่อยอะคุณต้นม,มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอจุดจุดด,ดำๆนะคะ<แ>ที่มันมีมันเป็นสิบๆอ,อ่ะม,มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ ก็ดีใจค <c oughs> ออ่ะเพรว่าอุ้ยมันมันมันลดลงลงเยอะมากเลยแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหาปลายสิงหาก็คือ3ามเอสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ยวนุนวนุวนวนุวน,วน,วน,วนจางลงออจางลงแล้วก็น้อยลงออไอ้อยากย้ายจางลงไอตัวจุดดำๆก็จางลง,ลงน้อยลงค่ะคอไอตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ย13วัน14วันก็ก็ก็หายเลยหายแล้วค่ะไม่มีแล้วแล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะพอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอมันจะเคืองเคืองหนม่อ๋อมันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเรากรอกตาไม่ได้มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของเอฟโก้นะคะ ตาลื่นใสเลย mm. ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะเนี้ยแป๊บๆตลอดเวลา mm hmm. แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสังเกตตัวเอง mm hmm. ก็คือเดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมฮะมันกลางแดดแจ้งๆเนี้ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาเขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาเนี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยตอนแรกเราสงสัย แล้วก็หันไปมองหันมองเอา้าเราลืมไปว่าเราอ่ะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้เร,เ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 ราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขา <laughs> เรามองแสงแดดไม่ได้เลยชชใช่ไหมคะแสงไม่ได้พอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทําอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองเ,อเ้วก็ไม่มองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้ะคะ่ะ <laughs> แสงสู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมากทั้งแสงไฟแสงแดด สูได้ดีมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาว300ร้อสังเกตเมื่อที่ที่แล้วโทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมฮะมันก็จังหวะที่เรานั่งนั่งดูเนี่ยระยะมันพอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเบลอเหน่อยแต่ตอนเนี้ยระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะนี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมเเลยใช่ค่ะคอยคุ้มหน่อย อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆาท,ที่ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาล่ะขอบคุณมากครับสําหรับประสบการณ์ดีๆขอบคุณคุณกนกพรนะเนี่ยเล่าให้ฟังครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไงค่ะได้ค่ะประมาณเดือนมิถุนากักานยายนนะคะช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะฮะมาอยู่ต้องแถวๆเนี้ยแล้วแล้วก็เอ๊มันเป็นอะไรนะ ตรงเปลือกตาแถวๆนี้มันลอยๆอคะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ยลอยอยู่แถวนี้แล้วเราก็เพ้อจะเอ๊ะทำไมเราจับไม่ล้างตาก็ไม่ออกไม่ออกค่ะแล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอขยายม่านตาแล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อมบอกสาเหตุไหมครก็การใช้งานของเรากับสว อายุมากคือคุณหมอหลายท่านก็บอกนะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี้ก็มาจากการที่อายุมากขึ้นามกขึ้นคือมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวันมันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องต้องใช้มันทุกวันน่ะยกเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอ๋อใช้คอมพิวเตอร์แล้วตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไปแล้วก็หลังจากที่ไปหาไปพบคุณหมอแล้วนะคะ อีกสักประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์คุณต้นมีอาการตัวนี้อีกการแสบตามากตาแห้งมันแห้งมากแล้วมันแสบโอ้ใจเสียคือเวลานนที่เรากรอกตาไปมามันอยู่เฉยมันก็แสบแล้วคุณต้น<อ>มันแห้งมากคุณหมอให้น้ําตาเทียมมาหยอดช่วงนั้นต้องหยอดทุกเกือบไม่ถึงสิบนาทีต้องหยอดแล้วะต้องหยอดทีมากเลยแล้วก็ใส่แว่นกันแดดคือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ําตาเทียม ใช่ค่ะไม่มียาไม่มีค่ะหลังจากนั้นสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยอาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งนยมากขึ้นถึงกับ<อ>แสงดิออนอย่างเงี้ย<อ>ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดดเข้าบ้านนะฮะกลางคืนเจอแสงดิออนต้องสวมแว่นกันแดดแล้วก็ช่วงนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มีม,มีแว่นเนี่ย<อ>มันจะป,นปรับแสง,แสงอัตโนมัติเลยก,ก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ คือมันจะเคืองตาอยู่ตลอดเคืองตาแสบมากสู้แสงไม่ได้สู้แสงไม่ได้ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมบดีกลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชํานาญนะเราก็วิ่งช้าๆ้าเดินนิดนึงมันก็เสีเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำไงได้เราเราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะแล้วก็น้ําตาเทียมอใช่ไหมฮะถ้านานไป มันก็มันจะเป็นมากขึ้มันจะบอดด้วยซ้<ช>ําถ้าเรา <พอ S 2> ดูแลไม่ดีถึงกับว่าใจไม่ดีแล้วคิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรออายุไม่เท่าไหร่เองนะคือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหมเสร็จ <c oughs> แล้วก็อเผอิญมามาพบเป็นผลงานการวิจัยของแ e อปโก้คุณต้นสองสัปดาห์ เออเราลืมหยอดน้ําตาเทียมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบมันเหมือนมันชุ่มชื้นนะมันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อนแล้วแว่นกันแดดก็ทิ้งแล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวันก็ไปเลยก็ไปเลยแว่นกันแดดก็ลืมเอไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆคือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวอย่างนั้นคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะเบิ่อช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหาต้องตีรถไปกลับระยองอุเทพอ่ะภายในวันเดียวเลยประมาณสองทุ่มต้นก็อยากทดลองตัวเองเหมือนกันว่าหลังจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วงหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะขับรถเนี่ยเดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ยนี้เราจะต้องกลับขับรถกลับระยองสองทุ่ม มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลยทางไกลด้วยนะทางไกลด้วยก็เอ๊ะถอดแว่นเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่นพอถอดแว่นปุ๊บก็แว่นสายตาไปมแว่นสายตาแว่นสายตาแว่นสายตาอันเก่าเนี่ยเสร็จแล้วก็อะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้ลวดเดียวเลยถึงระยองระยองตะเข็บจันทบุรีด้วยโอ้โหเกือบสามชั่วโมงกว่านะฮะ จริงๆมันต้องสามชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับก็เ,เล็กขับได้แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่สองทุ่มไปถึงประมาณห้าทุ่มถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสารรเราแยกไม่ค่อยออกโอ้โห มันมหจรรย์นะใสเลยมันมองรู้ว่าวะเอ็นนี่แสงจากเสาไฟฟ้าอันนี้แสงจากรถยนต์ปิ๊งเลยนะค่ะมันมหศจั์มหจรรจ์จริงๆค่ะได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยของอยากอวดเลยว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้เสียตังค์เพิ่มสิเสียตังค์เพิ่มอันนี้ยาวยาวสองร้อยอันนี้เหลือร้อยห้าสิบแล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม ไม่อยากปวดเห็น่นีคือสะดวกขึ้นค่ะสายตาดีขึ้นดีขึ้นค่ะเราไม่อยู่ในโรงมืดต้องใส่แว่นกันแดดอะไรนะก็มันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอที่ปรับแสงนะครับเอาละก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะครับปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินักภูมิกุ้มกันเขาพบว่า เกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขาปฏิบ Pro ัติโปรอินเฟมตอรูไซโตไค์หลังมากเกินไปมันหลังมากเกินไปมาทำให้เกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์ค e ิน1เบต้าอินเออร์คิน6อินเทอร์คิน7ทีนเทียรแนแอลฟาและอิ mm hmm. นเทอร์บอนแกมมาแอปโกแคปคือนวัตกรรมนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับเป็นผลภั์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบวับวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้วเราก็จะพบว่า หลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF alpha ลดลง93นะครับไอตัวน alpha, เนี้ย TNF alpha หรือ anti-TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เพราะเ่เพราะเราต้องระมัดระวังว่าเราต้องไม่ให้มีการลดสารที่ ทำให้เกิดภูมิกันลงไปมากเกินไปมาวิธีการตรงนี้เราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่าแอปโกเอเซนนะครับสิ่งที่เรากาลังพูดถึงนะครับการทดลองของเราในวันที่15บห้าวันละซองนี่นะครับวันละซองรับ3ามร้อยนะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะสีน้ําเงินนะครับก็จะลดลงน,นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha, Interfer Gamma, Interkin นึเบต้า Interkin Inter Inter in 6แล้วก็ Interkin น17ลดลงทางนั้นเพราะนั้นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ Interkin หน18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกๆสารที่หลังจากไม่เลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้ว Interkin หนเพิ่มขึ้นมา อินเตอร์ค8ไม่ใช่เป็นสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมอย่างเดียวแต่มันเป็นสารซึ่งมี2ฟังก์ชัน2หน้าที่นะครับถ้าไม่ทำมันอาจจะเป็นประโยชน์อีก,อกช่องทางหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงถนอมดวงตาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำคุดแอโกอเอเซนนี่นะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45%มาเซนและสรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทอร์กิน18%เพิ่มขึ้นมา50%ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุ้ดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาเตื่นชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม อินทูกิน18ขึ้นมาจอประสาตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินทูกิน18ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มที่อินดิสแด้วยการดื่มอไเัเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลาย10เท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลข้อแค่นั่นเองครับ